ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พาพี่น้อง มาเบิ่ง พิธีกรรมพิธีการทาง งานศพนะครับ พาพี่น้องออกจากป่ายางมื้อหนึงนะครับมื้อนี้ เพราะว่ามีงาน ขาวดำอยู่บ้านนะครับเพิ่นทางพ่อใหญ่เพิ่นสิ้นอายุขัยนะครับ ก็เลยต้อง มาซอยงานนะครับหมู่บ้านนะครับซอยกันไทบ้านนอกก็ต้องซอยกันนะครับ ตอนนี้ก็มาเอาฟืนนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งว่าการเฮ็ดกองฟอนสิเผาศพนะครับแบบโบราณเพิ่นเฮ็ดแนวใดนะครับ พี่น้องก็ สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับก็ไปขนเอาฟืนนะครับขั้นแรกนะครับขนฟืนมานะครับไปตัดเอาฟืน ต้นที่มันตายนะครับต้นที่มันตายตายไปตัดมานะครับ ไปแก่มาร่วมไว้นะครับร่วมพี่ร่วมน้องกันไปนะครับ ไปแก่เอาฟืนมานะครับ นี่ครับก็เอามาลงไว้ที่วัดนะครับบริเวณวัด วัดวัดป่านะครับวัดป่าโนนหนองไห้นะครับซึ่ง ก็เป็นวัดป่าซึ่งเพิ่นบ่ทันได้มีเมรุเผาศพนะครับก็เลยต้องเฮ็ดพิธีแบบ วิธีแบบโบราณนะครับซึ่งสืบต่อกันมาตั้งแต่ดนแต่นานแล้วนะครับ พิธีกรรมนี่ก็สิสูญหายไปจาก โลกสมัยนี้แล้วละล่ะนะครับเพราะว่า เพิ่นก็เผาเมรุเบิดนะครับซุมื้อนี้นะครับ ก็ดีอยู่ดอกครับอย่างต่างๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นก็ดีนะครับ นี่ครับวิธีขั้นตอนแรกนะครับพ่อใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำนะครับเพิ่นสิเอาไม้ สองอันนะครับมาวางเป็นเป็นหมอนนะครับแล้วก็เอาไม้ ฟืนนะครับด้นใหญ่ๆนะครับเอามาลองทั้งไต เอามาลองไว้เลี่ยงกันขึ้นมาให้เป็นระเบียบนะครับ เพราะว่าอหย่างเป็นอย่างนี้ให้มันเป็นระเบียบเพราะว่ามันสิได้ไหม้ได้ทั่วถึงนะครับฟืน เวลาเราจุดไฟนะครับมันก็สิได้ไหม้ได้ทั่วถึง นี่ครับเพิ่นก็ซอยกันนะครับเพิ่นบ่ให้หามนะครับโบราณเพิ่นว่า เพิ่นบ่ให้หามไม้หัวท้ายนะครับเพิ่นให้ให้โจมเอานะครับ หนักก็ต้องโจมนะครับคันโจมบ่ได้ก็บ่ต้องเอาจังซี่นะนะครับ ก็ซอยกันนะครับ ซึ่งวิธีวางฟืนมันก็เอาฟืนใหญ่ไว้ด้านข้างนะครับ เอาฟืนน้อยไว้ข้างในนะครับเป็นใส่ เพื่อหยังนะครับเพื่อให้มันไหม้จากข้างในออกมานะครับ
อืม ตัดเอากระดูก
ไหม้จากข้างในล่ามออกมาทางนอกนะครับก็ตีลักขันไว้นะครับ
เอามาใส่หู เอามาใส่
ตีลักขันไว้สองลักนะครับ
กระดูกหลังหูนะ อืมดูกอ่อนนะ
ข้างละสองลักเป็นสี่ลักนะครับก็ตีลักขันไว้เพื่อ ฟืนสิบ่ได้พังออกไปนะครับให้มันเป็นระเบียบอยู่นะครับ ก็ขนฟืนใส่เรื่อยๆนะครับ กองขึ้นมาพอประมาณนะครับจักประมาณจัก หกสิบเจ็ดสิบเซนนะครับจากพื้นดินขึ้นมานะครับนี่คือฟืนสั้นแรกนะครับ ฟืนสั้นแรกเอาไว้ถ้าตั้งตั้งหีบศพนะครับ ก็ขนฟืนใส่ให้มันเป็นระเบียบชิดๆกันดีๆนะครับ เพราะว่ามันสิได้เป็น อ่า อันนี้ที่ ไหม้ดีๆนะครับก็ซอยกันนะครับ ขนฟืนขึ้นใส่นะครับ ต้นใหญ่ๆก็เอามาไว้ด้านข้างนะครับ นี่ก็เป็นพิธีกรรมที่ที่สมัยโบราณเป็นเฮ็ดมานะครับก็เลยต้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดนะครับ นี่ครับก็กองเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ฟืนน้อยก็ใส่กลางนะครับฟืนใหญ่ก็ไว้ด้านข้างสองข้างนะครับตีลักลัดไว้ นี่นะครับ ก็ ใกล้สิถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็ เอาไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับชิดๆกันลงดีๆรุ่นใหญ่ๆมันบ่เป็นตาอันนี้เพิ่นก็เอามาใส่นะครับซื้อตัวใดเพียงๆซื่อๆนะครับ เอาใส่ ช่วงนี้ก็ฟ้ามืดนะครับอยากมืดจักหน่อยนะครับเพราะว่าใกล้สิแล้ว ฟ้าก็มืดมากนะครับบ่แม่นหยังดอกมันยามฝนนะครับ ที่ฟ้าไว้บังดวงอาทิตย์นะครับบ่แม่นปาฏิหาริย์นี่หยังดอกนะครับ นี่ครับก็สอดฟืนเขานะครับ สอดฟืนเขาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับส่วนไม้สองอันข้างบนที่เพิ่นพาดไว้นะครับ ก็เอาไว้ถ้าร่องโลงศพนะครับหีบศพ เวลาเอาหีบศพมาวางก็สิได้เป็นพื้นที่เรียบๆนะครับบ่ เอียงหน้าเอียงหลังนะครับนี่ครับ มาวางปั๊บลงก็ โลงศพก็สิได้อยู่เป็นละ ส่วนฟืนที่เหลือนะครับก็ไว้ถ้าแอมข้างนะครับชั่นขึ้นแล้วก็โน้มล่มใส่ โลงศพไว้นะครับหีบศพไว้พิงให้รอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว คมโลงศพบ่ให้เอียงหน้าเอียงหลังนะครับ บ่ให้เทไปทางซ้ายนะครับก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับนี่นะครับ ก็รอแต่พิธีการเอาศพมาใส่นะครับก็มีแค่นี้นะครับผม